ฝากไว้กับปณิธานสักนิดหนึ่งว่า คำว่าเทพศิรินทร์เหมือนเป็นคาถา ของทางพระทางศาสนาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าบอกว่าเป็นเทพศิรินทร์แล้วก็ เราจะต้อง ละเว้นไม่ปฏิบัติหลายๆอย่าง และเราจะต้องกระทำอะไรหลายอย่างที่คิดจะเป็นความดี เพราะว่าทุกวันนี้การไปที่ไหนๆ เขาถามว่าเธอมาจากที่ไหนเนี่ยมาสมัครงานจากเทพศิรินทร์ก็บอกอ๋องั้นเหรอเขาไว้ใจอันหนึ่งแล้วว่าพวกเทพศิรินทร์ จะไม่ทำอย่างนี้ และเทพศิรินทร์จะทำอย่างนี้ไอ้จะทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้ผมว่าอยู่ในปณิธานที่เราจะสืบสานรุ่นเก่าๆที่ทำมาแล้ว ว่า พึงทำและไม่พึงทำ เหมือนที่เราเห็นมาหลายตอนว่าอย่างนี้เทพศิรินทร์ก็ไม่ทำกันอย่างนี้เทพศิรินทร์ก็ถึงจะทำเพราะงั้น ชื่อเสียงของเราก็จะยิ่งดีขึ้นมั่นคงขึ้น เราอายุ100 กว่าปีแล้ว ประวัติเราก็